เอสทีเด็ด99
99ครับ
เอามาลุ้นกันนะครับ
ครับผมยานะครับ
ครับบั้งไฟบั้งนี้ตั้งแต่งานงามตาสวยงามเหลือเกินนะครับลุ้นกันไปนะครับ
เรียบร้อย
หนึ่งในอึ่งไข่บังนี้
ขึ้นสูงสูง ลงตาตา ทำเวลาได้หลาย ขอยิ้มง่ายเทพปากเก้าเก้า บวกมาดังก็ จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปไปลงไปหมุนไปหมุนไป ทีเด็ด99สวยงาม
ไปได้รีบเลย
ก็ยังว่าหางามหางามลำโตงาม ลุ่นกันไปลูกลุ่นกันไป
ไปเด้อจะเห็นที่รุดมือนะ
อ่ะ สุดยอด
นี่ไรนี่ไร
โอ้ย เอากี่ฟ้าแล้ว